สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาชมกันต่อครับผมตอนนี้ผมมายืนอยู่หน้าขบวนนะครับซึ่งหน้าขบวนนี้ก็อยู่ที่ หน้าโรงเรียนบ้านโป่งครับ อำเภอ ไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้ผ้าป่า ผ้าป่าอิฐหินปูนทรายบวก กฐิน สามัคคีครับ ของที่พักสงฆ์บ้านโป่งครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการรวมตัว เป็นขบวน นะครับ ของรถดัมต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลย คลิปที่แล้วผมพาดูครึ่งทางไปแล้วคลิปนี้มาดู ต้นทางกลับไปหาครึ่งทางคืนครับ ซึ่งไล่จากหัวจรดท้าย เสียหันหน้ามาหน่อยดิ เอาหนึ่งสอง เอาไว้ไว้หนึ่งสอง อ่าโอเค พออป่ะนั่นพออป่ะ
บอคุณครูอยู่นี่แหละครับ คุณครูอยู่นี่ ก็เสียองกลาบัวลาก
อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้ย
นี่เดก้าครับ คันที่เท่าไหร่หนึ่งสองสาม คันที่สี่ครับผมเดก้าคันนี้ วินัยทรัพย์รุ่งเรือง เอาทรายมา ข้างในโรงเรียนก็มีหนึ่งคันครับเมก้าสีแดง อยู่หน้าโรงเรียนบ้านโป่งเลย โรงเรียนบ้านโป่ง ตำบลสำโรงพันธ์อำเภอไผ่บึง ศรีสะเกษครับพี่น้องครับวันนี้ครับ และไฮไลท์ของงานครับก็อยู่ที่คันนี้เลย สุดจัดประหลัดบอกเลยคันนี้ หัวลาก คันนี้จากขุขันครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เครื่องเสียงชุดแต่งจัดเต็ม จัดเต็มทุกอย่าง จัดเต็มยันสาวนั่งหน้ารถเลยนะครับ ผมเคยเจอคันนี้ครั้งหนึ่งเมื่อ เมื่อตอนที่เขา สวัสดีครับ เมื่อตอนที่เขา จัดประกวดรถบรรทุก รถบรรทุกแต่งที่ สนามช้างอารีนาที่บุรีรัมย์นะครับรถคันนี้ก็ไป ไปโชว์ครับ เปิดประตูไม่ได้ป่ะเจ๊ โอ้โห วันนี้มากี่คนเจ๊ขอถามหน่อยสิ
มาสามคนค่ะ
สามคน คนขับผู้ชาย
ค่ะ
ผู้หญิงสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเห็นในเฟซอยู่
อ๋อ
มาเจอตัวจริงแล้ววันนี้เจ๊ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟซนฤนาถค่ะ ก็เป็นเป็นเพื่อนกับ พี่อยู่
ใช่
<laughs>
ขับเป็นไหมนี่
อันนี้หนูไม่กล้าขับไม่ใช่รถหนู
เคยขับไหม
ไม่เคยค่ะ ขับแต่รถกระบะ
แล้วอีกคนล่ะ
ค่ะ
อีกคนนึงล่ะ
น้องสาว
เคยคนน้องสาวเคยขับไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเหมือนกัน ก็มาเรื่อยๆครับทยอยกันมาเรื่อยๆ เอาโคโยตี้มาด้วยหรือเปล่าเจ๊วันนี้
ไม่มีค่ะ จะเป็นเอง
อ๋อจะเป็นเอง <laughs> เครื่องเสียงจัดเต็มเลย เอ๊ะเมื่อวานหรือวันก่อนเห็นลงเฟซล้างอย่างดีวันนี้ทำไมเปิดเปื้อนเหลือเกินฝนตก
ใช่ค่ะเมื่อเช้าก็ล้างมาพอมาถึง
เนี่ยครับฝนตกหนักแล้วอ่าฝุ่นมันหมุนแล้วก็ อ่าอะไรล่ะ ขี้ดินขี้โคลนครับขึ้นมาเปื้อเปื้อนหมดเลย เปื้อนรถหล่อหมดเลยแกล้างมาอย่างดีแล้ว ฝนตกน้ำท่วมครับ สุดจัดสุดแจ่มเลย มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ขบวนมาเรื่อยๆครับ ดูคันนี้ซะก่อนโอ้โหแบตเตอรี่เยอะมาก กี่ลูกนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแปดสิบหกแบตเตอรี่ทั้งหมดสิบหกลูกครับ เท่าที่มองเห็นนะ ไอ้ตัวนี้ไว้ใช้สตาร์ทเครื่อง ตัวนั้นใช้เครื่องเสียงอย่างเดียว โอ้สุดยอดเลย ทยอยกันมาเรื่อยๆครับมารวมตัวกัน สายบุญวันนี้ ฝั่งนี้มีสามชาด้วยฝั่งนี้ สวัสดีครับ อ้าวเจอแล้วเจอตัวแล้ว วันนี้เอาโคโยตี้มาหรือเปล่าเสีย
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มี
เสียเสียไม่ได้มา
ฮะ
เสียไม่ได้มา เสียเจ้าของรถนะผม
อ้าวบ่
ครับผมคนขับ คนขับคนขับ
ล้างมาอย่างดีแล้วใช่ไหมเห็นโพสต์อยู่ ล้างมาอย่างดีแต่ว่ามา
เป็นอย่างนี้ฮะ
มาเจอฝน <laughs> โอ้โหคันนี้ คันนี้ต่อระแนงแล้ว หกล้อเมก้าสีขาวครับ สุดจัด สุดจัด ทำอะไรกันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ทำอะไรกันนี่
นี่เหรอ
เสียงสามช่าอยู่ข้างในเอ่ยขอฟังอีกได้ไหมนี่
นี่คันนี้
มีคนอยู่ข้างในไหม
มีมีมี
เฮ้ยเดี๋ยวไปเติมลมอยู่ปั๊มก่อนลมหมดแล้วโอ้
<laughs> ลมหมดบ่
ถามว่าไม่หรือเปล่า
สามชายเขาฟังหน่อยบังครับ
เยี่ยม กดได้ใช่ไหม
ลาเปิดเพลงเขา
เจ้าของรถเจ้าของรถ เช็ดไฟครบทุกดวงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลย
นี่จะขอรถ
นี่ยังไม่ต่อยังยังไม่ต่อเลยครับ
ยังไม่ต่อก็มี
กำลังทำเสร็จครับกำลังทำเสร็จ
ทั้งหมดกี่ดวงครับไฟเนี่ย
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า ไม่ไฟนะกี่ดวง
ไปกี่ดวง
ไปจักดวง
เก้าแถวละเก้า
เอานับกันสดๆเลย
นะบวกลบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อย
ร้อยหนึ่ง ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เราทำเองทำไปเรื่อยๆสนใจมาทำได้สนใจมาทำได้
ถ้าทำเองเนี่ยไอ้งบประมาณก็ไม่เยอะหรอกจะหมดเฉพาะค่าเหล้าเยอะใช่ไหม
ใช่
ค่าเหล้าจะเยอะ
เยอะกว่า
โอ้โหเครื่องเสียงเมกา เครื่องเสียงเมกา โอ้ตู้เบสยกต้น ไอ้เจ้าของรถเนี่ย พี่ เครื่องเสียงนี่ทำมาเท่าไหร่ ขอดูขอดูภายในหน่อยป่ะ มาดูภายในกันครับ โอ้ มีตู้เบสอยู่ด้านหลังด้วย ไอ้ตู้เบสนี่เจาะเจาะลงไหนนะตู้เบสเจาะลงพื้นเลยบอก อ๋อ ไอ้ตู้เบสตัวนี้ครับ เจาะลงพื้นด้านล่าง เจาะลงด้านล่างด้านใน โอ้โห นี่ไฟร้อยดวงครับ ทำเองด้วย สุดจัดเลย โอ้โห นี่จัดชุดใหญ่กันเลยทีเดียวครับ มันเลยอยู่จุดนี้ เดี๋ยวไล่ดูกันไปทีละคันครับ โอ้โห สุดยอด นี่เมกาสิบฟ้า ภูมิณีแมคโคร ฝั่งนี้เช็ดใหญ่แล้วครับ ฝนมาอีกแล้วครับลูกพี่ ฝนมาอีกแล้ว <laughs> เอาทรายมา ทรายอยู่นี่แพงไหมนี่
ผมผมไม่ได้ซื้ออยู่นี่ครับ
โอ้มาจากไหนนี่
มาจากคุณหารครับ
ขุนหารโหมาจากอำเภอขุนหารเลยครับ ไกลไหมขุนหารมานี่
ไม่ค่อยไกลครับ
สามสิบโล อ๋อสามสิบโลครับ ประมาณสามสิบกิโล หอจอกอ อึ้งเกียอู หัวลาก ฮีโน่ฮีโน่ ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ คันนี้เอาปูนมาครับผม เนี่ยปูนอยู่หลัง ด้านหลังเอ่อ ที่โคโยตี้เต้น <laughs> นี่หัวลาก คันนี้ฮีโน่หน้ายักษ์ อ้าวไปไวๆหน่อยครับ เดี๋ยวจะไม่เดี๋ยวจะไม่ทันการ เราจะต้องรีวิวอีกเยอะพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม เรื่องเกี่ยวอีกแล้ววันนี้ คันนี้สิบล้อ มาเรื่อยๆครับ เดก้าสีน้ำเงิน ทรายมาอีกแล้วทราย สิบล้อสิบล้อ นี่เดก้าครับผม ตัวนี้หัวกว้าง
รถแห่ครับ
ฮะ คันนี้รถใครนะเสียนาง
เสียการเสียการ
คันใหม่เขาใช่ไหม
เอล็อกกี้ ยกหัวใหม่
อ๋อล็อกกี้แล้วก็เอาหัวตัวนี้มาใส่
แมนครับ
อันนี้เขาเรียกหัว
กิก้า
กิกก้าใช่ไหม ไม่เคยเห็นใกล้ๆสักที
สุดจันในศรีสะเกษ
สุดจัดในศรีสะเกษเลยใช่ไหม
ฝากช่องเลยครับเป็นสามช่อง
อะไรนะ
ฝากช่องหน่อย
ช่องอะไร
ใช้เอฟดัมซิ่งครับ
ชายเอฟดัมซิ่ง
แล้วก็ไอ้ศิวนัทรุ่งเรืองวัยรุ่นพันล้าน
ศิวนัทรุ่งเรืองของเสียการใช่ไหมศิวนัทเนี่ย
ใช่ครับใช่
เอาอย่าลืมไปติดตามนะครับพี่น้อง นี่โซนศรีสะเกษ
ฝากติดตามคนขับด้วย
ส่วนนี้ก็อะไรนะ
ช่างนางออนทัวร์
ช่างนางออนทัวร์ คนนี้ก็จะฮาฮามันๆหน่อย คันนี้จะขายบ่
ฮะ
ฮะ
ได้ราคาก็ปล่อย
ขายเท่าไหร่คันนี้
อะไรบอก
เสียการขายเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบบาท
กว่าเจ็ดสิบห้า
<laughs> ได้ยินว่าเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบกว่านะครับมาคุยกันได้เบอร์โทร เอาเบอร์โทรให้เขาเลย
ศูนย์แปดหกแปดหกห้าห้าศูนย์เจ็ด
ตามนี้เลยนะครับผม
ฟังทานบอไม่นะไม่ยัง
หรือว่า inbox ไปก็ได้ Facebook ศิวนัทอะไรนะ
อยู่นัดรุ่งเรืองวัยรุ่นพันล้าน
ศิวนัทรุ่งเรืองวัยรุ่นพันล้านนะครับผม เท่าแกวันนี้เอาเด็กมาด้วยไหม
ไม่ได้เอามาไม่ได้เอามา
รักลูกรักเมียเปล่า
ครับผม
รักลูกรักเมียหนีเมียมาหรือเปล่า โอ้โห นี่ไปขโมยมาจากไหนเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่ทำไมมันใหญ่อย่างนี้
น้ำเล็กไอ้นี่ไอ้เส้นเล็กน้ำใสได้
เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่เนี่ยฮะ ยี่สิบห้านิ้ว
ยี่สิบห้า
โอ้โห ปากยี่สิบห้านิ้วครับ ยาวเท่าไหร่ห้าสิบบ่
ไม่แน่ใจ
น่าจะเลยห้าสิบนะ ความยาวนะครับ
ยกหัวดิอยากอายเขาเลยนะยกหัวดิ
ฮะ
ยกหัวขึ้นอายเขาเลย
<laughs>
เครื่องเล็กเครื่องเล็ก
เสียการจัดเต็มเลย มันดังไหมเสีย
ฮะ
มันดังไหม
ฟังเสียงไหมฟังเสียงไหม
อยากฟังอยู่
เดี๋ยวจัดให้
เออเผื่อหลายคนสงสัย เอามาฟังเสียงครับผม โอ้โห สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลยเสียการ
เดี๋ยวเด้อใจเย็นเด้อ
<laughs> มอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้เลยเมื่อกี้ ควันดำ
สู้เครื่องใหญ่ก็ไม่ได้หรอกสู้เสียเบียร์เสียเต้ยไม่ได้หรอก
ช่วงนี้เสียการเปลี่ยนแมคโครบ่อยเหลือเกิน
เปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อย
ปีนี้ใช้ไปกี่คันแล้วเนี่ย
น่าจะสาม
สามคันแล้ว
สามคัน
เสียการเอาอะไรมาวันนี้
ปูนปูน
กี่ลูกครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบลูก เอาปูนมา ร่วมกฐินครับ เสียการศิวนัทรุ่งเรือง นะครับ หลายๆคนอาจจะเป็น เอฟ ซี เสียการเขาเป็นเท่าแก่แมคโครนะครับบินธุรกิจ รถแมคโครรถหกล้อ อ้าวฝนมาแล้วทีนี้งานเข้าแล้ว ฝนมาแล้วครับ โอ้ไปก่อนละ ฝนมาแล้วไปเอาร่มก่อน ฝนตกนะครับพี่น้องครับ ไปเอาร่มก่อนครับ ฝนตกฝนตก เดินเร็วๆก่อน เป็นไงครับสุดจัดหรือเปล่าครับเมื่อกี้โอ้โห แต่ละคันนี่สุดๆทั้งนั้นเลย ไม่ใช่หล่อแต่รถครับจิตใจคนหล่อ วันนี้จิตใจคนหล่อสวยทุกคนเลยที่มางานวันนี้ครับ พระป่ามหากฐินครับ เจอแล้วร่มเรา อ้าวได้ร่มแล้วทีนี้ สวัสดีครับ ทำไมได้ขี่รถเท่กว่าเขาเนี่ย <laughs>
เก้าครับ
ขอบคุณครับ โอ้มีข้าวมาแจกด้วย วุ้นเส้นทำอะไรจ๊ะ ข้าวมาส่งอีกแล้ว
เซลโทรมาตั้งหลายรอบน่ะ
ว่าไง เออ เอาเดี๋ยวขอคุยธุระส่วนตัวแป๊บนึงนะครับผม ผมก็มาอยู่ที่จุดที่ รถผมจอดแล้วเนี่ยพอเอารถเก๋งมาวันนี้ ได้ดูครบทุกคันแล้วอาจจะคลิปไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องขออภัยเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ